โอ้ย เดี๋ยวจะกางร่มไปถึงหรือเปล่า ถึงหรือเปล่า ถึงนะครับ อุ้ย ตรงนี้ถึงด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปวินมิลตรงนี้ก่อนก็ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาจัดการวินมิลตรงนี้ก่อน นะครับ ต้องขึ้นไปเปิดเครื่องข้างบน อืม ไม่ได้ อื้อหือ ขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย ต้องปีนตรงนี้เหรอ ปึ๊บ อื้อหือ เกือบ ดีนะครับที่ยังเช้าอยู่ เดี๋ยวต้องรอให้มันลงมานะครับเพื่อนๆ ต้องเกาะไว้ อ่า ลงมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เกาะไว้ให้แน่นๆ รอให้ขึ้นให้สุดนะครับ กระโดดไปเลย นั่นแหละ
Lawan, it's Aiden. Come in.
ปึ๊บ
Lawan? Come on, Lawan, answer me. You there?
เป็นห่วงลาวันนะครับ
Ah, great. I fixed the transmitter and now you go radio silent.
เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นจุด safe zone ให้อีกอันหนึ่งนะครับ เรียบร้อย อ๋อ ชาวบ้านมานะครับ โอเค ให้กับกลุ่ม Survivor นะครับเพื่อนๆ กลุ่มผู้รอดชีวิต อันนี้ไม่ใช่กลุ่ม พี เค นะครับ กลุ่ม พี เค นี้จะเหมือน อ่า Peacekeeper นี้จะเหมือนกับกลุ่มทหารนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมต้องไปด้านนี้อะ ก็ผมก็พาเพื่อนๆมายึด windmill คือกังหันลมนะครับ ที่ชื่อว่า Pine นะครับเพื่อนๆ ก็หลังจากที่ยึดเสร็จแล้วก็จะมีกลุ่ม Survival เข้ามานะครับ เข้ามาแทนที่เราก็จะมีทั้งที่พักแล้วก็มีทั้ง ยู วี Light ป้องกันตัวเอง แล้วก็เป็น safe zone ของเรานะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ วิธีการกระโดดหรือวิธีการเข้าไปยึด windmill ก็คือกังหันลมตัวนี้ผมก็บอกในคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับเพื่อนๆ แล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ